สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุล JO1 Official ครับ นามาตาฮักพี่น้อง ขนลุก FC แฟนคลับบอกว่าเป็นคนคนเดียวกัน อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเฮ็ดผมทรงตาฮักมือนี้ครับแต่แฟนคลับบอกว่าขนลุก เรื่องอีหยังก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับบอสโจ FC แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่ฮักแพงสู้ผู้สุคนครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวอดุล JO1 Official ครับ พี่น้องครับเมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ทางกาฬสินธุ์พี่น้องอำเภอคลองชัยพะนะ คนหลายบักยางขนาดเลยพี่น้องครับอะยะอีกแล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับบ่าวอดุลสิพาไปเลาะเบิงด้านหลังเวทีและก็ด้านหน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะเบาน่วงหัวมวลกับพี่กับน้องครับขอบคุณช่องลำเพิ่น Official ครับเพิ่นถ่ายทอดภาพบรรยากาศมาเฮาก็บ่นำมาเว้าน่วงหัวมวลมุมตาฮักตาฮักของลูกสาวพี่น้อง FC แฟนคลับหลายคนครับโฟกัสทรงผมอีหลาน้อยครับมือคืนนี้หลังหานหลังเวที เพิ่นก็ได้เฮ็ดทรงผมหน้าม้าพี่น้องทรงผมหน้าม้านี่เป็นทรงผมที่ย้อนยุคไปหลายยุคเด้อพี่น้องเนาะแต่ว่ากสมวัยเพิ่นนั่นล่ะครับเพิ่นว่ามักหลายครับปัดเองพร้อมครับพี่แองจีบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนปัดหน้าม้าเองพี่น้องเฮ็ดเองเลยทรงผมมือนี้พี่น้องเบิ่งแล้วเป็นจังไดครับทรงผมอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ แต่แฟนคลับครับโฟกัสไปถึงย้อนหลังไปเมื่อ 10-20 ปีย้อนหลังพี่น้องนะครับมีศิลปินคนหนึ่งที่เฮานะครับรู้จักกันดีเนาะหลายคนบอกว่าขนลุกพี่น้องครับ ขนลุกอีหยังละบ่าวดุลว่าซั่น คือกันครับพี่น้องครับอันนี้บ่าวดุลอาจจะบ่ได้ มโนเนาะพี่น้องเนาะก็เลยย้อนกลับไปเบิ่งนะครับภาพเก่าๆนะครับกับเพลงเก่าๆของ คุณแม่เพิ่นนะครับมาเทียบกับอีหลาน้อยครับโอ้ยนะครับ มีความคล้ายคลึงครับพี่น้องคิดว่าจังใดลองคอมเมนต์เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะขนลุกครับเอาก็มามองในมุมของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับตาฮักตาแพงพี่น้องขึ้นฮ้านขึ้นเวทีก่อนขึ้นฮ้านขึ้นเวทีก็ขอพรพ่อโจนะครับขอพรพ่อเอกคือเก่านั่นล่ะครับก่อนขึ้นฮ้านขึ้นเวทีในแต่ละมื้อแต่ละซับแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะนะครับอยู่กาฬสินธุ์พี่น้องอำเภอคลองชัยครับมวนตั้งแต่อีหลาน้อยมาฮอดมาถึงบุล่ะครับเพิ่นก็ไปนั่งคุยกับพ่อโจกับพ่อนนท์อยู่หลังฮ้านหลังเวทีว่ากันว่าสิมีงานบุญอีกแล้วพี่น้องนะครับ งานบุญ วัดหลวงปู่เสือครับอยู่ทางโคราชเพิ่นสิแจ้งข่าวบอกข่าวมาดอกเนาะ FC แฟนคลับเฮาก็ซอยสนับสนุนครับงานบุญนะครับกฐินอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งยอดก็ออกมาแล้วครับ1 ล้านกว่านะครับหลายคนก็ติดตามทางโซเชียลก็สิเห็นแล้วล่ะเนาะนะครับอนุโมทนาบุญนำอันนี้ยอดบ่ได้ร่วมกับ ที่เป็น ตักไข่บ่ครับพี่น้องนะกับอั่งเปาครับ จะเป็นยอด1,500,000กว่าครับพี่น้อง FC แฟนคลับกับ FC แฟนคลับอันร่วมอนุโมทนานะครับมาเบิงอีหลาน้อยหลังฮ้านหลังเวทีมื้อนี้อำเภอฆ้องชัยครับ FC แฟนคลับหลายๆคนนะครับเข้ามาเบิงแล้วก็ รู้สึกว่าเห็นความตาฮักครับ FC แฟนคลับคุณแม่ครับเอามาลัยมาให้หลังฮ้านหลังเวทีตั้งแต่บ่ทันได้ขึ้นฮ้านเลยพี่น้องนะครับพี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศเอาครับบ่าวอดุลคิดว่าบ่ต่ำกว่าหมื่นเด้ครับพี่น้องนี่แหละคือความตาฮักของอีหลาน้อยหลังฮ้านหลังเวทีเนาะ FC แฟนคลับกะม่วนตั้งแต่หลังฮ้านหลังเวทีไปแล้วครับได้ยิ้มตามได้หัวเราะตามครับโดยเฉพาะช่วงเวลาที่เพิ่นอยู่กับพ่อโจหลังฮ้านหลังเวทีมื้อนี้เพิ่นเอาทรงผมใหม่ มา โชว์พ่อโจครับ สำหรับทรงผมทรงนี้ครับหลายคนก็บอกว่าคือกันครับคือกันคือหยังละบ่าวอดุลว่าซั่นคือหยังกับพี่น้องก็ลองเบิ่งเอาเนาะนะครับคือจังศิลปินผู้ 10-20 ปีย้อนหลังไปพุ่นละนะครับ FC แฟนคลับหลายๆคนก็สิฮู้จักดีหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ขนลุกครับพี่น้องอีหลาน้อยมักหลายครับทรงนี้ครับ มักหลายทรงนี้ครับมักทรงหน้าม้าพี่น้อง ว่ามันตักมาอยู่ล่าว่าซั่น พอหยุดแซวถึงเวทีพี่น้องครับเอาเฮาก็เบิ่งไปยิ้มไปครับบ่าวอดุลก็เอาขึ้นมาบอกกับพี่กับน้องเนาะในคลิปนี้ในเสาร์นี้ครับทักทายพี่ทักทายน้องคือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะนะครับพี่น้องสำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ก็มีแนวให้เฮาแปลกประหลาดใจไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับให้เฮาตื่นเต้นให้เฮาคิดนำให้เฮาหัวเราะนำนะครับมีทุกรสชาติสำหรับการติดตามอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องครับ มื้อแลงเพิ่นสิหยุดว่าซั่นนะครับมื้อแลงทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มีการแสดงนะครับหยุดพักหนึ่งมื้อ FC แฟนคลับเฮาก็ติดตามทั้งคลิปเก่าๆนั่นแหละครับติดตามทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแน่นะครับติดตามทางช่องลำเพิ่น Official แน่นะครับก็สิได้เห็นบรรยากาศของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งคือเก่านั่นละนะครับเพิ่นก็สิถ่ายทอดลงมาให้เฮาเบิ่งเนาะนะครับเฮาก็บ่เว้านัวหัวม่วนกันคือเก่าในช่องบ่าวอดุลก็เอาความตาฮักของอีหลาน้อยนะครับมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องทางของใช่เป็นยังไงน้อเมื่อคืนนี้นะครับม่วนบ่น้อนะครับผู้ใดอยู่หน้าฮ้านหน้าเวทีลองมาคอมเมนต์ใต้คลิปบ่าวอดุลนะครับว่าเบิ่งอีหลาน้อยอยู่หน้าเวทีเราเป็นยังไงครับทรงผมหน้าม้าอีหลาน้อยนะครับตาฮักตาแพงคือจังเพิ่นว่าบ่นะครับหรือว่าเป็นจังใดนะครับพี่น้องลองมาคอมเมนต์ให้เบิ่งในเด้อนะครับ ช่วงโชว์ช่วงแสดงของอีหลาน้อยบ่ต้องเว้าถึงครับอะญะคือเก่าครับคนหน้าฮ้านหน้าเวที มาให้การตอบรับให้การต้อนรับครับแม่เจ้าภาพเพิ่นใจดีนะครับมาหลังฮ้านหลังเวทีเอามาไล่มาให้ลูกสาวพร้อมก่อนขึ้นฮ้านขึ้นเวทีนี่ล่ะครับความฮักความแพงเนาะพี่น้องเนาะบ่าวอดุลเอามาเว้ามาจากกับพี่กับน้องนะครับในช่องบ่าวอดุล JO1 Official ครับบ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ครับมาส่วนพี่ส่วนน้องเบิ่งทรงผมลูกสาวครับ ทรงผมตาฮักตาแพงทรงผมนี่เพิ่นว่าเพิ่นมักหลายว่าซั่น เพิ่นไปสระผมพี่น้องมูลเหตุสาเหตุคือเพิ่นไปสระผมแล้วผมเพิ่นยาวพอมันยาวแล้วเพิ่นก็เลยตัดเลยบัดนี้ว่าซั่น พอตัดแล้วก็เลยได้ส่งหน้าม้าพี่น้องนะครับได้ส่งหน้าม้าออกมาอีหลาน้อยบอกว่าเจ้าของคือในหนังจีนว่าซั่นเบิ่งคักๆคือจังอยู่ในหนังจีนนี่ล่ะพ่อว่าซั่นบอกกับพ่อยุทธหน้าฮ้านหน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับเบิ่งไปก็ยิ้มไปเบิ่งไปมีความสุขไปครับเบิ่งอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะนะครับได้มีแต่แนวเว้านัวหัวม่วนมีแต่ความม่วนความสนุกพี่น้องครับ สำหรับทรงผมหน้าม้าหลายคนกับโฟกัสไปทางพุ่นละครับ คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานพุ่นละนะครับที่เพิ่นเฮ็ดผมทรงนี้นะครับว่าเป็นคนเดียวกันว่าซั่นอ้าวก็ว่าไปอีกละนะครับหลายคนนะครับหลายคนหลายเว้าหลายคนหลายเบิ่งเนาะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็คืออุ๋งอิ๋งนั่นแหละครับพี่น้องครับสิเป็นผู้ใดนะครับเฮาก็ค่อยเบิ่งค่อยแยงเอานะครับอย่าถิ่มอย่าปาระยะอย่าละอย่าว่างนะครับลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับหลายคนก็ว่ากระแสตกนะครับกระแสตกอย่างใดมีแต่เพิ่มขึ้นแต่ละมื้อเนาะนะครับเฮามีภารกิจร่วมกันหลายอย่างเด้พี่น้องนะครับ9 โมงเช้ามื้อนี้นะครับไปดัน เพลงของ ไอดอลของอีหลาครับพี่ก้อยชาลินีนะครับ สาวอันนี้ก็ อัน สาวสำไยใจแตกว่าซั่นนะครับสาวสำไยใจแตกแล้วก็ คมชัดลึกอวอร์ดนะครับเฮาก็พร้อมที่สิดันลูกสาวคือกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้มีหลายภารกิจครับมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงหยุดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นหยุดพักวงหนึ่งมื้อครับกลับเข้าโดมจากกาฬสินธุ์ก็กลับไปโดมสาวน้อยนะครับมื้ออื่นพุ่นล่ะครับจังสิทำการแสดงต่อครับแล้วก็สิมีงานบุญงานกุศลเพิ่นว่าพ่อนนท์แจ้งข่าวมาเนาะนะครับพ่อนนท์ก็ได้ข่าวโอ้ยรถเกิดอุบัติเหตุเอาเดี๋ยวเฮาค่อยเว้ากันในคลิปต่อไปพี่น้องเรื่องของพ่อนนท์เนาะเอาเรื่องคลิปนี้ครับมาเว้าเรื่องลูกสาวให้พี่ให้น้องฟังนะครับมีผมทรงหน้าม้าตาฮักตาแพงหลังฮ้านหลังเวทีม่วนขนาดครับเมื่อคืนนี้ของชัยกาฬสินธุ์ครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอดุลเด้อนะครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่บ่าวอดุล JO1 Official ลาไปก่อนสวัสดีครับ